สวัสดีครับ ผมฟิวนะครับผมจากYouTube นะครับนิสสันนะครับเฮงๆนะครับผม by กาฟิวนะครับวันนี้จะพาดูเจ้านาวาร่านะครับตัวนี้นะครับผมเป็นนาวาร่า King Cab SL นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของนาวาร่าเลยนะครับผมตัวนี้ ลูกค้าจะสงสัยนะครับว่าทำไมเป็นทรงนี้นะครับ ตัวนี้เราแต่งจัดทรงให้นะครับ แต่งให้เลยนะครับ ตัวนี้ครับข้างหน้า เดิมมันจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมตัวนี้ทางเราจัดให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดนิสสันเป็นสีทับทิมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตของแม็กซิมัสนะครับ ดูครับดูรอบคันนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง 2.5 นะครับ 163 แรงม้านะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมให้มา แล้วก็ล้อนะครับ ให้มาขอบ 18 นะครับ ตัวนี้เรา ใส่ให้นะครับ เลือกลายได้นะครับผมแล้วก็ซุ้มล้อก็จัดมาให้อย่างเท่นะครับดุดัน ไม่เกรงใจใครนะครับผม มาดูภายในครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับพวงมาลัยก็เป็น แบบสามก้านนะครับ ผมหน้าจอนะมีจอให้แล้วนะครับ ตัวนี้ จอ 7 นิ้วนะครับแอร์เป็นแบบ manual นะครับผมแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed นะครับผมตัวนี้มีเบาะ cab ให้ด้วยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ สวยๆเลยครับ ก็มีครีบฉลามให้ด้วยครับ แต่งให้นะครับ ครับ แล้วก็ดูครับข้างหลังโอ้โหสเกิร์ตมาให้ข้างหลังด้วยนะครับ ตัวนี้มี กัน ขอบไฟให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ข้างหลังเราก็แต่งให้นะครับทำเป็นสีดำนะครับ ครับผมไฟตัวนี้ครับเป็นไฟ ไฮโดรเจนนะครับ ไฟหน้าไฟหลังนะครับ ผมตัวนี้เป็นรูปตัว C นะครับ ผมเขียนคำว่านาวาร่าครับ แล้วก็ตัว SL นะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าหลังด้วยนะครับ แล้วก็เบรกไฟเบรกตรงที่3นะครับ แล้วก็ liner ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ เราแถมให้ได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็ วันนี้ครับผมจะพามาดูเจ้า คันนี้นะครับ ที่จะแต่งส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ผมก็ ถ้าใครสนใจก็ ถามว่ารับรถใช้เงินเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าอยากรู้นะครับ ทักเข้ามาหาครับ หรือว่าดูใต้คอมเมนต์นะครับผม ครับ สวัสดีครับ